สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็เราจะมาพูดถึงลิปสติกตัวหนึ่งค่ะ ที่ล่าสุดนัตตี้เพิ่งได้ไปร่วมงานเปิดตัวมานะคะ นั่นก็คือเป็นตัวนี้เลย อันนี้ Cosluxe นะคะ Ultra Matte Curve Lipstick นะคะ เป็นลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Cosluxe นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยดีกว่าโอเคนะคะ เรามาพูดถึงตัวลิปสติกกันก่อนสำหรับ ตัว Ultra Matte Curve Lipstick นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาค่ะ ก่อนหน้านี้เป็น Curve Lipstick ออกมาแล้ว 6 สีนะคะ ก็เป็นเนื้อที่เป็นแบบว่าเนื้อ moisture นั่นเอง แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เป็น Ultra Matte ค่ะ Ultra Matte จะออกเป็นเนื้อ matte กำมะหยี่ดูเป็นความเป็นซาตินนิดนึงนะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ ท่านี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูแท่งก่อนนิดนึง แท่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนรุ่นเดิมเลย แล้วก็มีเป็น ตัดข้างบนนะคะ เป็น curve ในส่วนของตัวแท่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นเนาะ รุ่นใหม่นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะนัตตี้ swatch ให้ดูกันนิดนึงนะคะคร่าวๆก็คือเป็นประมาณนี้ สีแรกนะคะนั่นก็คือ Love Rose นะคะ เป็นสีออกชมพู อันที่2นะคะสี Sunshine ค่ะ สี Sunshine จะออกเป็นแบบว่าส้มอมพีชนิดนึงนะคะ แบบส้มสดใส สีต่อไปนะคะนั่นก็คือ Rocky Road ค่ะ Rocky Road นั่นเป็น ชมพูน้ำตาลมี ออกอมแดงนิดนึงนะคะ เป็นแบบเป็นโทนนูดเหมือนกันแต่เป็นนูดที่แบบมีความเข้มนิดนึงนะ เป็นสีที่นัตตี้ทาอยู่วันนี้นะคะสีต่อไปนะคะก็คือ Blood 30 นะคะ ก็เป็นออกส้มอมแดงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสีละกรัมนัตตี้ก็ว่าเป็นสีละกรัมจริง เพราะว่ามันไม่ถึงกับว่าออกส้มอมแดงเลยจะมีแบบว่ามีความแบบตุ่นๆนิดนึงอธิบายยากเหมือนกันนะคะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเป็นสี Brown Sugar นะคะ ชื่อก็บอกแล้ว Brown Sugar ค่ะ เป็นน้ำตาลนะคะ เป็นออกน้ำตาลนิดนึง แต่น้ำตาลที่ออกมีความหม่นนิดนึงค่ะ ก็คือ ยังไงอ่ะ มันจะแบบเป็นน้ำตาลที่มีความอมม่วง มีความหม่นๆนิดนึง ไม่ถึงกับน้ำตาลเลยนะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งก็สีสวยเหมือนกัน มีทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ ซึ่งเหมาะกับทุกสีผิวเลยนัตตี้บอกได้เลยว่าเหมาะกับทุกสีผิวนะคะ ถามนัตตี้นะ ถ้าให้นัตตี้เลือกนะ 2 สีแรกค่ะ Love Rose กับ Sunshine จะเหมาะกับผิวขาวนัตตี้ว่าคนผิวค่อนข้างกลางถึงขาวจะทาค่อนข้างสวยนิดนึงสำหรับทุกสีผิวนะคะ ทาได้และสวยแน่นอนนะคะ ก็คือ Love Rose กับ Blood 30 นะคะ ซึ่งนัตตี้รับประกันเลยคอมเมนต์เลยว่าสีสวยแน่นอน ส่วนสีสุดท้ายนะคะ Brown Sugar ซึ่งมันเป็นน้ำตาลที่มีความตุ่นนิดนึงค่ะนัตตี้ว่าเหมาะกับคนที่มีความแบบว่า แต่งตาเข้มๆหรือว่าแต่งหน้าหน่อยสักนิดนึงน่าจะออกมาสวย ถ้าแบบว่าทาเดี่ยวๆเลยนัตตี้ว่ามันจะดูแบบว่ามันจะดูโดดกับผิวจนเกินไปนะคะ อันนี้ตามความรู้สึกของนัตตี้นะคะสำหรับเนื้อนะคะ เนื้อก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเนื้อ Ultra Matte Satin ก็คือจะมีความนุ่มละมุนมากก็คือ แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือทาง่าย คือเขาออกแบบมาค่ะ ให้เป็นในรูปแบบที่เป็น curve ก็คือแบบนี้เป็นแบบโค้งแบบนี้เป็นแบรนด์แรกในไทยนะคะที่ทำก็คือเขาจะออกแบบมาเฉพาะให้สำหรับทาบนริมฝีปากได้โดยตรงเลย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใช้แปรงทาไม่ติดนะคะ อันนี้บอกเลยว่าทาไม่ติดนัตตี้ลองมาแล้วว่ามันเกลี่ยไม่ไปอ่ะคือถ้าแบบว่าจากแท่งเนี่ยสามารถทาแล้วก็มันก็จะ smooth เนียนไปกับปากเลย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเนื้อเป็น ultra matte เพราะฉะนั้นนะคะมันจะไม่แห้งมากจนเกินไป มันก็คือจะมีความแบบว่า แห้งดูเป็น matte ก็จริงแต่คือมันจะมีความชุ่มชื้นของมันอยู่ แล้วก็ทาง่าย แล้วก็ปากไม่เยินอันนี้บอกเลยว่าปากไม่เยินเพราะว่านัตตี้สวัสด5สีค่ะปากไม่มีเยินเลย ถามว่าระดับความติดทนหรอ ระดับความติดทนก็ติดทนปานกลางค่ะ ก็ถือว่าทั้งวันไหมถ้าสำหรับนัตตี้คนที่กินอะไรน้อย แล้วก็กินอะไรก็ค่อนข้างระวังริมฝีปากก็ถือว่าติดทนทั้งวันแต่ระหว่างวันค่ะมันสีมันจะ drop ลงเพราะเราต้องกินอะไรสีมันก็จะ drop มันจะมีหลุดช่วงขอบปากบ้างเป็นปกติธรรมดาของลิปสติกนะคะแต่ถามว่าการใช้งานยาวนานไหมก็ยาวนานแล้วก็ติดทนได้ระดับที่โอเคเลยนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ถามด้วยส่วนตัวนัตตี้นะคะสำหรับตัว Ultra Matte Curve Lipstick นัตตี้ชอบสีไหนมากที่สุดนัตตี้ชอบสี Rocky Road นะคะคือเป็นสีที่ทาอยู่ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกมันเป็นสีที่แบบสวยแต่มันจะมีความเข้มนิดนึงนะคะถ้าก็ยังถือว่าเป็นลิปที่แบบว่า My Lip But Better ได้เลยก็คือเป็นลิปสติกที่คล้ายสีปากแต่สีสวยกว่าสีปากแต่มันจะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงก็นั่นแหละค่ะก็เป็นสีที่นัตตี้ชอบที่สุดสำหรับสีนี้นะคะมาดูกันที่ราคานะคะราคานะคะตกอยู่ที่แท่งละ299 บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ในส่วนของเว็บไซต์ cosluxe.com นะคะแล้วก็ตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆค่ะสำหรับเซตนี้ที่นัตตี้ถืออยู่นะคะเป็นเซต Limited Edition มีทั้งหมด 5 เฉดสีเลยนะคะ เท่าที่นัตตี้ทราบมานะเขาขายกันอยู่ที่ ล่าสุดที่นัตตี้เห็นนะคือร้านบิวเทียมนะคะที่สยามขายอยู่ที่เซตละ990 บาทนะคะก็ตกอยู่ที่ประมาณแท่งละแท่งหนึ่งไม่เกิน200 บาทนะคะได้5สีก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะก็ถ้าใครชอบก็ไปดูกันตามกันได้ค่ะสำหรับนัตตี้นะคะก็เป็นพื้นฐาน ในส่วนของคนที่เป็นผิวที่ค่อนข้างเข้มนะคะ ก็ดูกันได้ว่า เอ้ย ผิวเข้มจะเหมาะกับโทนสีไหนมากที่สุด แต่ถ้าถามว่านัตตี้ชอบสีไหนมากที่สุดนัตตี้ก็ชอบสีนี้นะคะ เป็นสี Rocky Road นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ